อ้าวเจอกันอีกแล้วโอ้โห
เจออีกแล้วเนาะโอ้โห
ทำไมเจอกันบ่อย
เจอบ่อยเจอทุกเสาร์เลยโอเคครับวันนี้ก็เขาเรียกอะไรนะ
เดี๋ยวผมจะอธิบายวันนี้
อ่า
นะเรามีปืนเก่านะ เป็นโค้น เก่า ที่สวยเก็บ สาเหตุที่ ตอนนี้คนไม่ อยากเล่นเพราะว่า ลูกมันหายาก
ลูกหายาก
นะแต่ในตลาดมีลูกขาย
ครับ
อันนี้อาจจะขายนัดละร้อยร้อยละกว่าแล้วแต่นัดละนะเป็นปืนนี่ครับ
โอ้โห นัดละ ลูกโม่
ลูกโม่ โค้น
อ๋อโอเค
ดูดิตาโค้น เป็นโค้น positive Special .32
อ๋อตัวนี้เหรอครับป๋า
สภาพแบบเดิมๆนะครับ สมัยที่
เขาเรียกอะไรฮะ
ขุนพันธ์
ขุนพันธ์นะป๋า
ใช้แต่เนี้ย
อ่า
สภาพเดิมเป็นเงี้ย แล้วเราเก็บไว้ นะ
อืม
เราเก็บแล้วเขามึงเพิ่งออกมามีโอกาสได้ออกมา
ครับ
ให้ชมเพราะว่า ช่วงนี้เงียบเหงาหน่อย
ปืนป๋าเลยปืนป๋าเลยอันนี้
ใช่ไหมใช่ปืนเราเอง
เขาเรียกอะไรนะป๋าหางหนู
หางหนู
หางหนูเป็นไงป๋าขอไป <laughs> ผมไม่รู้เลยหางหนูเขาเรียกมาได้ไงไอ้นี่เหรอนิ้วเล็กๆเนี่ย
คือ ลูกเล็กอ่ะ
แล้วกล้องเล็กๆเนี่ยป๋า
ค
เออแปลกเนาะ
ือมันมี <coughs> คือมันมีปืนอย่างเงี้ยเหมือนกัน
ครับ
นะแต่มันเป็นสมิธ
สมิธ
เนี่ยเป็น.38เมื่อสมัยก่อนตำรวจหรือพวกราชการเนี่ย
38 ครับ
พวกเอาผู้ใหญ่ในอำเภออะไรเนี่ยเขาใช้
อ่า
นะ
ครับ
เขาก็มีชื่อเรียกว่าเอ้ยรุ่นเนี้ยเป็นรุ่นหางหนูนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ๋อมันก็เลยติดมา
มันก็เลย ส่งผลมา ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ย
โอ้โห
ถ้านักสะสมชอบ ก็ยังมีหาได้สวยๆมี
ครับ
นะ แต่จะสวยแบบนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ คืออย่างเงี้ย
อันนี้
นี่
ผิวเดิมป่ะ
คือเดิม ปืนอยู่กับเราเนี่ย
อืม
10-20 ปีเราไม่เคยยิงเลยด้วยซ้ำ เพราะเนื่องจากว่าหนึ่งกระสุนแพง
อ๋อ อันนี้เป็น.32
.32 แต่ตอนนี้มีกระสุนขาย
อ๋อครับอ๋อ
นะแพงหน่อยแต่ว่าโอเค นะ จำคราวที่แล้วได้ไหม ที่เราบอกว่าสมิธต้องดัน
มีดัน
ลูเกอร์กด
กด
โค้น
อ่ะค้นไงป่ะ
ดึ งครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ
ดึงถอยหลัง
ต้องดึงถอยหลัง ดันโม่
แต่เมื่อออกอ๋อ อย่างนี้นี่เอง
เห็นนะเห็นนะ ปืนของเขามีแต่ ของเขา
signature เขานะ
เป็น6 นัด
<laughs> 6 นัด
ตัวนี้6 นัด
ป่ะแต่ดูมันก็ใกล้เคียง38นะป่ะ
นะครับ ก็
ขนาดอ่ะ
ลูกจะเล็กกว่าหน่อย
อ๋อจะเล็กกว่านิดนึง
ครับเป็นลูก.32เป็นรีวอลเวอร์.32
โอ้รุ่นเล็บ
จะเห็นเด่นชัดก็คือ
มาร์ค
มาคาบสอน
โอ้โหนี่ไงของ เป็นโค้ดเลยครับโค้ดที่
แล้วยังมีอีกตัวผมมีอีกตัวนะ3 นิ้ว ตัวที่4 นิ้วนะ
สั้นๆนะป๋า อ๋อ
ไม่มีอีกตัว4 3 นิ้ว
ลำกล้องมันเท่ากันไหมป๋า
เท่ากัน
คือ.32เหมือนกัน
เท่ากัน
แต่สั้นกว่า
สั้นกว่า
อ๋อปืนนี้เมื่อก่อนตำรวจใช้เหรอครับป๋าส่วนใหญ่
เมื่อก่อนข้าราชการทหารตำรวจใช้ สมัยก่อน
มันสักกี่ปีแล้วป๋ารุ่นเนี้ย
โอ้ขุนพันธ์น่ะ
โอ้
เทียบเอาแล้วกันขุนพันธ์
80 60 ปี70 ปีแล้วของป๋าเนี้ย
ได้
โอ้โห
คืออยู่กับเราเราก็
โอ้เบาดีป๋า
เก็บอะ เก็บอย่างเดียว
เหมาะมือมากเลยเนี่ย อันนี้คือเป็นผิวเดิมของเขาเลยฮะ
ไอ้เดิมนี่เดิม อันนี้เดิมเลย
โอ้โห
คนที่เขาชอบเก็บชอบสะสมอ่ะ
ครับ โอ้สวยจริง
แล้วดีอย่างหนึ่ง
ครับ
รุ่นเนี้ย ราคาไม่แรง
อ๋อเหรอครับ
ราคาไม่เวอร์พูดปาร์ตแต่ว่า ถ้าจะหากระสุนแรงอย่างเดียว <laughs> กระสุนไม่ค่อยมี
อ๋อเหรอ
กระสุน
ราคาถูกพูดง่ายคือราคาถูกกว่า38หรือ
ถูกกว่าถูกกว่าถูกกว่า
ถูกกว่า 38
ถูกกว่าถูกกว่า
แต่กระสุนแพงกว่า 38 กระสุนแพงกว่า
กระสุนแพงกว่า ใช่ใช่
อ๋อนี่สวยมากเลยป่ะผิวเดิมโค้นเป็นแบบนี้เนี่ย
นี่เดิมเป็นอย่างนี้ครับ เดิมเป็นอย่างนี้เลย
โหนี่ สวยนะครับ อันนี้ป๋ามาแบ่งปัน ป๋ามี2-3กระบอกนะรุ่นเนี้ย
มี2ตัวอีกตัวหนึ่ง3 นิ้ว
3 นิ้วป่ะ
3 นิ้ว
3 นิ้วอ๋อ
แต่นั้นก็ไม่ได้ยิงอ่ะก็เก็บติดบ้านไว้เหมือนกัน
โอ้โห
ใช่เรามาแนะนำให้รู้จัก
แนะนำนะรีวิวแบบ
และแนะนำให้รู้จักปืน
สไตล์เราป่ะเนาะ
อย่างเงี้ยมันเป็นยี่ห้อนี้นะเป็นโค้ดนั้นมีนะ
ครับ
ขนาดนี้มีนะ.32มีนะ อะไรพวกเนี้ย
ใช่
.38มีนะ
โอ้แต่ไกล
ใช่ไหม
ไกลสวยป่ะ 38ก็มี
ใช่ ใช่ พอเหมือนกันพอขึ้นระดับขึ้นพอขึ้นไกลเป็นซิงเกิลคุณดูไกลดูไกลนะพอเป็นซิงเกิลเพิ่มขึ้นปั๊บเหมือนกันเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ดูไกลนะตอนนี้ อ๋อไกลชิดอ๋อ
เห็นไหม
โอ้นี่อันนี้ไม่ชิดกว่าลูเกอร์ไอ้เนี่ย
ไกล ก็จะขึ้นมาชิดเลย
อ๋อนี่แบบ
ใช่ไหม
คงเบาๆมากป่าทางนี้
ขึ้นมานก
อ๋อนี่อันนี้คือมีหัว
อันนี้มีนก นกเขาจะขยับได้ใช่ไหม
อ๋อครับ อ๋ออย่างนี้นี่เอง อ๋อมีหัวนิดนึง
พอขึ้นไกลพับโม่จะหมุน ลูกโม่ก็จะรับกระสุน
ครับ
แผ่นจานกระสุนก็จะเข้ามารับการตีของนกใช่ไหมครับ
อ๋อ
พอเราลั่นไกปั้งเนี่ย
ครับ
นกก็จะสับไป
ครับไปอย่างนี้เนาะ
ปั้ง ใช่ไหม
โอเค
ออกไปแต่ว่าปอกยังอยู่ข้างใน
ปอกอยู่ข้างในครับ
ครับ เดี๋ยวจะลองให้ดูลูกแป๊บหนึ่ง
อืม ครับ สวยนะให้ดูอีกข้างหนึ่งอ่ะข้างนี้เป็นแบบนี้ กล้องอาจจะสั่นๆหน่อยนะเพราะว่า คน มาหาป๋าตอนเที่ยงเนี่ย ครับ โอเคเรามาดูลูกจุด32กันครับเฮ้ยป๋ามันก็ใหญ่นะเนี่ย
<laughs>
ป๋าผมขอโทษป๋ามีลูก38ไหม
ได้ ทั้งแปดบูธเอาไปหมดแล้วนี่
<laughs> ขอป๋าอะไรเงี้ยแหละขอป๋าเงี้ยแหละครับ
บูธไม่เคยเลยไม่เคยมาคืนเลย
ไม่เคยมาคืนเลย
โอ้โห
บอกป๋าเขายืมลูกไปถ่ายหน่อย <laughs> ไม่เคยคืนป๋าเลย เฮ้ยสวยป๋าผมว่าลูกมันโอเคนะ
คือมันเป็นปืนเล็กนะ
โอ้ ผมว่าการจับถือมันเบาดีป๋าแล้วมัน
ใช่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 มันเป็นโค้นที่แบบสมัยก่อนแล้ว
แน่นหนามากเลยอ่ะ
ดูด้ามเลย ดูด้ามมันอะที่ลายด้ามมันอะทียิบละเอียด
เออเนี่ย สุดยอดเลยครับ วันนี้วันโคนะครับวันโคนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเพื่อนๆอยากจะเห็นการเปรียบเทียบระหว่าง38ลูกจุด38กับ จุด32นะครับนี่ขนาดประมาณนี้ ให้ได้ดูครับ ก็อยู่ระหว่าง22กับ38บาทเนาะใกล้เคียงนะบาทนะ
ใช่ใช่
แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะเนี่ย นี่จุด38นะอันนี้จุด32
ใช่ สมัยลูก32นี่เป็นลูกหัวตะกั่วนะ
หัวตะกั่วใช่ไหม
ใช่
นี่หัวโอเคหัวทองแดงครับ อ๋อเป็นงี้เนี่ยป่าเนาะ จะได้เห็นภาพป่าเนาะ32กับ38ถือว่าเอาเรื่องแล้วป่าผมว่า เอาเรื่องกันนะเนี่ย
เขาโค้นเนี่ยปืนด้ามเขาจะทำเรียวเล็กแล้วก็ บาบที ทำเพื่อการจับไม่นิ่มนวล
จับถนัดมือเลยป่ะนะ
นะ ใช่ จับถนัดมือแล้วนิ่มแบบเข้ามืออ่ะ
ถือเป็นรุ่นหนึ่งที่หายากพอสมควร
ใช่ช่วงนี้หายากคือสวยๆหายาก
สวยหายากแล้วก็ยิ่งเป็นผิวเดิมแบบนี้
สวยๆหายาก
ยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ครับ
ใช่ ใช่อยู่ที่คนเก็บละ อยู่เก็บรักษา
แบบนี้เนาะเนี่ย เดี๋ยวอย่างที่ป๋าบอกอะไรนะขออนุญาตนะครับ อันเนี้ย
โค้ต้องดึง
ดึงนะดันไม่ได้นะ ดันติด
ดันเป็นสมิธ
ดันไปสมิธดึงแบบนี้ดึงถอยหลังไปอย่างนี้
ถ้าดูจากคลิปก่อนนะจะเห็นว่าสมิธก็จะมี
แล้วก็
เอกลักษณ์ของตัวเองใช่ไหม
ครับครับ
ในการ ใช้ดัดใช้สมิธใช้ดัน
ดันครับ
เพื่อแล้วก็เปิดโม่
เปิดโม่เนาะ
ลูเกอร์ก็เป็นปุ่มแล้วกด
ปุ่มกดเข้าไป
แล้วก็เปิดโม่ แต่โค้น ใช้ดึง
ดึงมาข้างหลังแบบนี้
ไว้ข้างหลังแล้วเปิดโม่
เปิด
ครับ
โอเค แหม รูปร่างปืนก็ใกล้เคียงนะป๋า <laughs> ลองดูว่าจับยี่ห้อไหนอยู่อ๋อเนี่ยดันไหมครับ
ใช่
แต่ ผมจับดูมันแน่นป่ะ
มัน
มันกระชับดีอะ
แบบพอดีมือ ตัวทางนี้32เนี่ยแล้วแรง recoil มันก็ตามลูกมันนะ ก็ไม่แรงมากสำหรับ <coughs> ผู้หญิงหรือผู้ชาย
โอเคครับ
อันนี้เรียบร้อยนะแนะนำให้รู้จักแล้วนะ อันนี้เรามาดูตัว แบบเรียก signature
ของโค้ชนะ
ของโค้น
แต่ตัวนี้ถ้าเกิดใครตัวนี้ใครมีอะไรก็โทรมาหาป๋าได้
เรามาคุยได้นะ
โทรคุยได้ป๋านะ
ได้
โอเคเพราะว่าไอ้ ลูกโม่ชุดเก่าก็มีคนโทรคุยเยอะแยะเลยเนาะป๋าก็ให้ข้อมูลไปเรียบร้อยแล้ว ก็โอเคครับก็เป็น เรียกอะไรป๋าก็แบ่งปันความรู้กันหรือเปล่าเนาะ
แบ่งปันความรู้กัน
มัน ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ยโค้ยจุด32เนี่ย
ใช่ ใช่
แต่สวยนะ ความรู้สึกมันเหมือนจับ ใหญ่กว่า22หน่อยนึงแต่เล็กกว่า38มันเหมือนในสมิธชิปป่ะป๋า
ใช่
ใกล้เคียง
ใช่ใช่ใช่ตัวเล็กๆมัน
ขนาดมันอะ